กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีนิสิตสาขาวิชาชีววิทยาทุกคน วันนี้ดิฉันนางสาว LAKSANAPHON KONGBAN จะออกมานำเสนอในหัวข้อเรื่องความหลากหลายชนิดของปลาบริเวณหาดสำราญจังหวัดตรัง โดยจะมีลำดับในการนำเสนอดังนี้ค่ะ บทนำจะประกอบไปด้วยที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ขอบเขตของงานวิจัย และสถานที่และระยะเวลาค่ะ ที่มาและความสำคัญ ป่าชายเลนเป็นระบบนิเวศที่สำคัญ เป็นแหล่งยังชีพของประชากรที่อาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเล เป็นแหล่งผลิตสารอินทรีย์และระบบนิเวศชายฝั่ง และยังมีความสัมพันธ์กับระบบนิเวศหญ้าทะเล และแนวปะการัง นอกจากนี้ป่าชายเลนมีบทบาทสำคัญในการป้องกันพื้นที่ชายฝั่งทะเล และยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำหลากหลายชนิด และยังเป็นแหล่งดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ ซึ่งถ้าหากป่าชายเลนนี้ถูกทำลายไปก็อาจจะส่งผลร้ายแรงต่อสภาพแวดล้อมได้ค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาความหลากหลายของปลาบริเวณหาดสำราญ อำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สามารถทราบถึงชนิดของปลาที่อาศัยอยู่ในบริเวณหาดสำราญ อำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง ขอบเขตของงานวิจัย การศึกษาชนิดของปลาบริเวณหาดสำราญ อำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง โดยจะมีการเก็บตัวอย่างปลาในหาดสำราญจำนวนสามซ้ำ เก็บเดือนละหนึ่งครั้งเป็นระยะเวลาสองเดือน คือเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะใช้เครื่องมือจับปลาพวกอวนลอยหรืออวนติดตา วิเคราะห์ชนิดและนับจำนวนจากนั้นวิเคราะห์ข้อมูลค่าดัชนีความหลากหลายของชนิดพันธุ์ปลา สถานที่และระยะเวลา สถานที่เก็บตัวอย่าง พื้นที่ในบริเวณหาดสำราญจังหวัดตรัง ระยะเวลาในการทำงานวิจัย รวมทั้งสิ้น สี่ เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานที่ทำวิจัย ห้องปฏิบัติการชีววิทยา เอส ซี สองสองศูนย์แปด สาขาวิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตพัทลุง วิธีการศึกษาจะประกอบไปด้วย อุปกรณ์ สารเคมี และวิธีการวิจัย วัสดุอุปกรณ์ มีดังนี้ กล้องถ่ายรูป กล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอไมโครสโคป ไม้บรรทัด ปากคีบ กล่องโฟมใส่ตัวอย่าง ขวดน้ำกลั่น บีกเกอร์ และแบบบันทึกข้อมูล สารเคมีมีดังนี้ หนึ่ง แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง น้ำยาฟอร์มาลินที่มีความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการวิจัย หนึ่ง กำหนดจุดเก็บตัวอย่าง จะมีการกำหนดจุดเก็บตัวอย่างปลาในพื้นที่บริเวณหาดสำราญจังหวัดตรัง สอง การสุ่มตัวอย่าง รวบรวมตัวอย่างจากท่าเรือหาดสำราญจากเรือประมงอวนลอย หลังจากนั้นจะมีการสุ่มตัวอย่างปลา โดยการไปซื้อปลามาจากพ่อค้าประมงอวนลอย ซึ่งจะมีการเก็บตัวอย่างปลาจำนวน สาม ซ้ำ เก็บเดือนละ หนึ่ง ครั้ง เป็นระยะเวลา สอง เดือน คือเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึงมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะ สาม วิธีการรวบรวม จะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลและวิธีการเก็บตัวอย่างปลาที่ได้จากเรือประมงอวนลอย โดยจะมีการเก็บรวบรวมดังนี้ค่ะ จะมีการสุ่มตัวอย่างปลาจากการไปซื้อปลามาจากพ่อค้าประมงอวนลอย หลังจากนั้นจะนำปลามาชั่งน้ำหนักและวัดความยาวลำตัว ซึ่งจะมีการถ่ายภาพปลาในแต่ละตัวเพื่อที่จะระบุและชนิดของปลา หลังจากนั้นจะนำปลาที่ได้นี้มาใส่ในกล่องโฟมเพื่อรักษาสภาพตัวอย่างด้วยน้ำยาฟอร์มาลินที่มีความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะนำปลามาจัดตามหลักอนุกรมวิธาน หลังจากนั้นจะนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ค่าดัชนีความหลากหลายของชนิดพันธุ์ปลา โดยจะมีการเปรียบเทียบค่าดัชนีชีวภาพโดยการวิเคราะห์ทางสถิติ ด้วยวิธีวิเคราะห์ค่าความแปรปรวนแบบจำแนกทางเดียววันเวอโนวา ซึ่งนะคะวิธีการที่ได้ทำมาแล้วก็คือวิธีการเก็บวิธีการนี้นะก็คือจะมีการเก็บตัวอย่างปลานะคะ โดยการไปซื้อปลามาจากพ่อค้าประมงอวนลอยค่ะ ซึ่งจะมีการนำปลาที่ได้นี้นะคะ มาจัดจำแนกในพื้นที่หาดสำราญนี้ค่ะ ว่าในพื้นที่หาดสำราญนี้นะคะ จะมีปลาจำนวนกี่ชนิด และมีปลาอะไรบ้างที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ